สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกศูนย์ห้านะครับ มีพระสวยๆยี่สิบหกรายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบสามรายการแรกองค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และหนึ่งของสะสมนะครับ เป็นรายการเพิ่มเติมมานะครับ เดี๋ยวก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ ไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจับที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่ หกร้อยห้า แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูมาจนถึงหกร้อยกว่าไลค์แล้ว นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับ นี่ สวยงามนะครับ เลี่ยมพลาสติกมานะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ สวยงามนะครับ นี่ มีคราบกุนะครับ มีกระเทาะมุมนิดนึงนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะ จัดจ้านนะครับ เป็นเนื้อผงแก่ปูนนิดนึงครับ องค์นี้นะครับ รายการที่สอง รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับ พิมพ์จะยืดๆหน่อยเรียกพิมพ์อะไรเนี่ยผมไม่รู้นะครับ เนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับ เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้คล้ายๆต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า เป็นพระล่วงยืนนะครับ เนื้อชินนะครับ เลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยครับ เลี่ยมพลาสติกสวยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็น เป็นหลังลายผ้านะครับ เป็นกุไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ สูงประมาณสักสองนิ้วนะครับ เลี่ยมพลาสติกพร้อมรายการที่ห้า รายการที่หก เป็นพระแกะจากกามนะครับ ผมดูเป็นจากกามนะครับ เป็นกามนะครับ อันนี้นะครับนี่ เป็นพระพุทธนะครับ หน้าตักจะอยู่ที่ค่อนข้างจะเขื่องนิดนึงนะครับ สองเซนนิดๆนะครับ ไม่ถึงนิ้วนะครับนี่ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ส่วนสูงจะอยู่ที่ ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ หรือเกือบเกือบสี่เซนนะครับนี่ นี่นะครับเป็นพระพุทธแบบนี้นะครับแกะจากกระดูกสัตว์หรือว่ากามสัตว์สักอย่างนะครับนี่เป็นรายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับภาพผ่านการใช้นะครับหูด้านหลังขาดนะครับ เนื้อหาจัดนะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับแต่ภาพผ่านการใช้นะครับ เนื้อหาปึกปักเลยนะครับเท่านี้นะ โอ้เนื้อจัดมากนะครับรายการที่เจ็ด รายการที่แปด เป็นพระขุนแผนเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองหลังกงจักรแบบนี้ เล่นกันเป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ หลังตอกหมูนะครับนี่ ตอกหมูนี่น่าจะเป็นวัดคอกหมูนะครับเป็นเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ รายการที่เก้านะครับรายการที่สิบ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อแบบนี้ เป็นหล่อรูปเหมือนแบบนี้คล้ายๆนะครับคล้ายหลวงพ่อเขียนนะครับผิดถูกขออภัยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่อื่นผมก็ไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับแต่หล่อค่อนข้างจะดีนะครับแต่ใบก้นนะครับเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด ก็เป็นพระหล่อนะครับ หล่อโลหะนะครับทองเหลืองนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะจัดจ้านมากเลยนะครับพระนี้นะครับ ลำบึกเลยนะครับเนื้อดีนะครับเนื้อดีนะครับนี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง ก็เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงนี้ค่อนข้างจะ ปึกปักเลยนะแต่ผมดูว่าเหมือนจะเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับเดี๋ยวผมส่งกล้องอีกทีนะครับรายการที่สิบสองนะ ไม่ใช่นะครับดูแล้วเป็นเนื้อโลหะนะครับแต่เขากลับแดงนะครับเป็นเนื้อโลหะนี่แหละนะครับ แต่เนื้อไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับกับแดงนะครับ รายการที่สิบสองรายการที่สิบสามเป็นพระผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิมนะครับขุนแผนนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับเนื้อค่อนข้างจะแปลกดีนะครับออกเป็นสีฟ้าเลยนะครับฝังพลอยหนึ่งเม็ดด้านหลังนะครับไม่ได้ตัดปีกอันนี้แปลกดีนะครับ อันนี้เป็นของเก่าผมผม คนเจอก็มาไลฟ์นะครับช่วงนี้หลวงพ่อ ปู่ทิมขายได้อยู่รายการที่สิบสี่ ผมดูว่าเป็นซุ้มกอนะเป็นพิมพ์เล็กนะครับถักลวดแล้วเขาเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เนื้อหาค่อนข้างจะโอ้ยร่วงหมดนะครับ มือผมใจรายการที่สิบสี่นะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับแต่พระเป็นองค์เล็กนะ ผมดูว่าเป็นซุ้มกอองค์เล็กเลยนะครับ ถักลวดแล้วก็เลี่ยมพลาสติกซ้ำมาอีกทีนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับนี่ รายการที่สิบห้า เป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับปีสองห้าห้าห้านะครับเป็นเหรียญค่อนข้างจะโตนิดนึงนะครับ ออกวัด รุ่นวัดสตือนะครับท่าเรืออยุธยานะครับรุ่นโตแน่นอนนะครับพุทธไสยญาตินะครับด้านหลังรุ่นโตแน่นอนนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ เหรียญใหญ่นิดนึงนะครับค่อนข้างจะใหญ่นะครับนี่ เหรียญจะโตนิดนึงนะครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบหก เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับครึ่งองค์หันข้างแบบนี้ขอบสตางค์นะครับด้านหลังตอกคูณแล้วก็มีโค้ดนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะอยู่ที่เป็นนิ้วเลยนะครับค่อนข้างเหรียญใหญ่นะครับนิ้วเศษๆนะครับนี่ หรือว่าสามเซนกว่าเลยนะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ ขอบสตางค์นะครับรายการที่สิบหกรายการที่สิบเจ็ด เป็นพระเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเผานะครับตัดตอกแบบนี้นะครับหลังแบบนี้เนื้อแบบนี้ น่าจะเป็นกุโลงทองนะครับ พิษณุโลกนะครับเนื้อออกจะเหลือบๆเขียวนิดนึงนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบแปด ผมดูว่าเป็นพระล่วงนั่งนะครับเนื้อดินมีค่ากุนะครับ ใหญ่กว่าพระเชตุพนนะครับใหญ่กว่าค่อนข้างจะนิดเยอะเหมือนกันนะครับอยู่ที่ประมาณ สองเซนกว่าๆเลยนะครับนี่หน้าตักนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วเศษๆเลยนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระกุนะครับ ผมดูว่าเป็นพระล่วงนั่งนะครับรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้าเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ดูว่าเป็นคันธราชนะครับเนื้อค่อนข้างจะเก่านะครับ นี่นะครับ เขย่าไม่มีกิ่งนะครับ ส่วนสูงนี่ผมเดาว่านิ้วกว่าถึงสองนิ้วเลยนะครับ ใช่นะครับสองนิ้วเลยนะครับนี่ หน้าตักอยู่ที่สองเซนนะครับ ค่อนข้างจะองค์โตนิดนึงนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ รายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญจิโกเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับชุบนิกเกิลนะครับนี่ ศูนย์หกนะครับอันนี้เป็นเหรียญศูนย์หกนะครับ เหรียญจิโกนะครับเหรียญจิโก หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ดูจากผิวเหรียญผมว่าเป็นอัปปาก้านะครับอัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ หรือทองแดงชุบนิกเกิลนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับนี่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับนี่ รายการที่ยี่สิบรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นปิดตานะครับ แกะจากเขาหรือกระดูกผมไม่ทราบนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงเก่าดีนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ไม่ทราบว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับนี่นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ขี่ปลานะครับแต่เขาไม่รู้เป็นเลอะอะไรมานะครับเหมือนเลอะเมจิเลอะอะไรมาเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับเนื้อออกค่อนข้างจะสี พิกุลพิกุลนิดนึงนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหล่อ ลอยองค์นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมพลาสติกมามีตอกโค้ตอกอะไรแบบนี้เขียนด้านล่างว่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้เป็นเขียนว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเท่านั้นนะครับ ข้อมูลมีเท่านั้นผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนสูงนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะครับนิ้วหนึ่งนะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะครับไอ้สองเซนนะครับ เลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะครับเป็นครอบแก้วแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับนี่เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่รายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบห้า เป็นพิมพ์เล็กนะครับแต่พระแบบนี้เป็นเนื้อดินแบบนี้เขาเรียกว่าพระสิกขีลำพูนนะครับ เป็นเนื้อดินแล้วก็เลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะครับพระสิกขีนะครับลำพูนนะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับด้านหน้ามีผ่านการใช้มานะครับเป็นพระสิกขีนะครับ ลำพูนนะครับหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับ หมายเลขที่ยี่สิบหก เป็นพระ ผมดูว่าเป็นคล้ายๆพวกติ่งกิ่งตั๊กแตนหรือว่าอุปคุตนะครับ เป็นหล่อโลหะนะครับค่อนข้างจะเก่านะครับออกลงหินนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับรายการที่ยี่สิบหกนี่ก็เอาที่สามร้อยบาทนะครับพร้อมค่าจัดส่งครบยี่สิบหกรายการนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการเพิ่มเติมนะครับคือเป็นของสะสมนะครับเป็นรายการที่เสริมขึ้นมานะครับ เป็นหอยนะครับหอย หอยนะครับเป็นหอยหอยจริงๆเลยนะครับแล้วก็เขามาทำเป็นทองเหลืองแล้วก็ เปิดได้นะครับเปิดได้นะครับนี่ เขาเปิดมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมเปิดให้ดูนะครับ ต้องใช้สองมือนะครับ หอยเขาเปิดได้นะครับหอยเขาจะเปิดได้ นี่นะครับ หอยเขาจะเปิดได้นะครับ นี่นะครับเขาจะมีฝาครอบอย่างนี้นะครับ เป็นฝาหอยสองอันแล้วขอบเป็นทองเหลืองนะครับ เป็นตัวหอยเป็นตลับนะครับ เป็นตลับใส่ของใส่อะไรได้นะครับ ความยาวของหอยนะครับ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะครับ สองนิ้วหรือห้าเซนนะครับ ความกว้างนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ที่ประมาณ สองนิ้วเหมือนกันนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นหอยค่อนข้างจะสีสันสวยงามนะครับ ไม่แตกไม่ชำรุดนะครับ เป็นหอยนะครับ เป็นเปลือกหอยแล้วเขามาทำเป็นตลับแบบนี้นะครับ นี่ นี่ปึ้งอย่างนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดอย่างนี้นะครับ นี่ อ่า อันนี้เอาที่ สี่ร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นตลับสวยๆอย่างดีนะครับ ทำจากเปลือกหอยนะครับ ครบนะครับ ยี่สิบหก รายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ